เริ่มมากูก็แตกเลย
ไปดิ
จริง
กูจะได้กดปุ่ม
เนี่ยมึงมาที่ตกกระปุ่มดิกูลอยอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ย ใครเป็นอะใครฆ่าวะกูนะ
อืม ไอ้น้ำตาล
พิมพ์ดิบราว
กูพิมพ์ไม่ได้
ไก่ ตายนะพี่
สีแดงมึงจะเตะสีชมพูทำไมวะเนี่ย
ตั้งแต่สีแดงแต่เสียงผู้ออกเอง
อ๋อ
โหวตดิ
มึงก็เตะสีน้ำตาลออกก็จบแล้ววะ เออว่ะ เฮ้ย
ดูนะ ใช่เตะออกเดี๋ยวจุด ไม่ได้เป็นนะ
อืม อืมอืม เพื่อนไม่โง่ใช่ไหมเลย
มันกอด ไหนเห็นไหมเดี๋ยวไปสีแดงออก
ให้มันอยู่ให้มันอยู่มันอยู่สงสารมัน แล้วเพื่อนมัน อืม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 
ไม่รู้กูไอ้เหี้ย
อืม อืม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 
ซื้อของหลายมั้ง
เอฟ ซี เอฟ ซี เริ่มเลยป่ะ
เริ่มเลยค่ะกูเป็นฆาตกรกูเข้าสีแดงก่อนด้วย
เอาสีกู
ไม่เตะกูออกก็บุญแค่ไหนแล้วเฮีย
ตอนนี้กูได้เป็ดแน่นอน
ไม่ได้เป็น <laughs> ขนมยังไม่ถึง
ว่ามันเป็นจั่งใด
อืมอืมอืม
อย่านะสีแดง
อันน้ำตาลเป็นแน่เลย เอา
กดปุ่มทำแป๊ะเลย มึงโทษกูอีกรอบกูเตะออกจริงนะ ถามจริงกดปุ่มทำไม
อะไรเนี่ย แบ็คคือ impostor
ไม่ก็ไม่ได้เป็น อ่ะถ้างั้นบทสีแดง กูไม่ไหวกับมันละ
กูโหวตผิดคนนะเพื่อน
ไอ ดี มึงอยากดูเตะออกจริงใช่ไหมสีแดง
หรือมันเห็นมึงลงท่อวะ
ไอ้สีแดงออก แล้วกูยังไม่ได้ลงท่อเลย
อะไรคือหนุ่ยอ๋อไอ้หนุ่ยเออว่าไงว่าไง เออทำ quest แป๊บ
ก็เห็นเลยเห็นแต่อัน
มันหาว่ากูมุดท่อเลยกูยืนทำ quest อยู่แถวท่อเว้ย
อืม ก็ยืนนานๆแล้วก็มันจะได้ไม่รู้ไง
มึงก็ดูดิ quest อันเนี้ยส่งจดหมายอ่ะ
อือฮึ อ้าว อ้าว น้ำตาลเป็นแล้วเออ
ไม่ไหวสีแดงแล้วตอนนี้ หลายรอบแล้วแม่ง
ไปมันอย่าเพิ่งเตะมันเดี๋ยวกูถามมันก่อน
ชั่วโมงเดียวกันหนึ่งได้หรอ
กดมากเลย
เตะแม่งออกเลย I am imposter
I am imposter เอ้ยฆาตกรสองคนนั้นเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาสองอันก่อน
คนโคตรเยอะ หรือว่ามันเป็นนินจากันหรือไงวะ นินจาสามตัวเลยเนี่ย
พี่บาสเล่นเกมกับใครเล่นกับตัวเองครับ
อ๋อหน้าหนาว
โอ้
เขาก็ล้าง
โหเมื่อไหร่จะได้เป็นบ้าง
ก็หนาวอยู่ไป
เมื่อไหร่จะได้เป็นกับเขา
ตายมาทั้งเซิร์ฟแน่
เราทำเฟซ
มาก็หนาว
เนี่ยเฟซแม่งที่เดิมเลย
ขาวมันยังกินหลาย
โอ้ เห็นนี่คะเราไปเจอสัญญาณโอ้โหหนักกว่าอีก
ตายหมดทั้งเซิร์ฟแน่
เขาเขากระติกเนี่ยกระติกใจอะไรกินเบิดเลย
ไปบ้านแซ่บ
ปั๊บ ปั๊บเอา quest นี่ทำยากจังวะ ปั๊บ ปั๊บ
ปัดปาดีดอง กูทำ
ปัดปักกระปัง
quest อยู่นะไอ้ quest เดียวมึงผมไม่โดนแล้วแม่งยกเลิกเลย ทีนี้สีแดงจะบอกว่าอะไร นี่ถ้าเกิดมันโทษอีกรอบกูไม่ไหวอะนะ
ใครใครใคร โหวตโหวตอะไร
หมดใครวะ
What? อืม
กูไม่ไหวสีแดงแล้ว
ฆาตกรสามคนละมันโปรปะเนี่ยแดงเนี่ย
กูไม่ไหวสีแดงแล้ว
เตะมันออกซะ
ใช่
ไอ้เปิดให้คนแล้วก็เซิร์ฟดิ
ลืม
อันนั้นน่ะแป๊บซักผ้าก็น้ำยาปรับผ้านุ่ม
เฮ้ยเกมดีนะเว้ยไม่มีโฆษณาเลย
ป้าแจงหมู่บ้าน
ไม่ไม่ครับไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่าไหมครับเนี่ย
ไม่เล่นบอกดิ
ไม่ค่อยได้เล่นนะไม่อยากเล่น
แม่งเลย
ฮะ
ไม่หนุก
ปั้นบ้านตัวที่กลัวนี่เลย
หนุ่ยบอกเลยว่ามันไม่หนุก
สามมือปั้นโอ้หลาย
อะไรวะ
โอ้
เฮ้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 วะ
ข้างล่างเลย
เออ quest กูอยู่นี่โอ้ไม่มี quest ทิ้งขยะว่ะ
ตีแม่งเลย
ถ้ามี quest ทิ้งขยะน่าจะดีมาก
เพื่ออะไรนี่ วะ
เอาอีกแล้ว
เอายังไม่ได้ฆ่านะครับ ยังไม่ ยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะยังไม่ได้เป็น ไม่รู้มันคือว่าอะไร ผมไม่ได้ทำนะไม่ได้ฆ่าด้วย ถ้าถ้าเกิดโทษอีกกูไม่ไหวแล้วนะ หัวสีแดงนั่นเลย
เออไมค์คามิโร่เหรอเออแล้วกันแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเล่นเดี๋ยวเขาเล่น
รอไปเพื่อนอีกห้าสิบวิ หวานเหลือมึงคนเดียวยังไม่โหดอ่ะ
เอาเที่ยงเหรอบอกคือพากันมา
กูโหวตไปแล้วนี่ เอาเอ้ย
ร้านมึงก็ต้องกลับมาฝั่ง
กูกดโหวตไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังไม่โหด
เมื่อกี้กูกดโหวตไปแล้วนะ
เที่ยงเหรอบอกคือพากันมา
ดูใน stream กูได้ กดโหวตไปแล้ว กูโหวตสีดำเติมอืม
ไอ้บาสเอาดีๆเนี่ยโหวตยัง
โหวตแล้ว
มันยังไม่ขึ้นว่ามึงโหวตอ่ะ
เอาเหี้ย จะบักน่าจะบัก
ไม่บักไอ้สีแดงไอ้สีแดงบอกว่ามึงก็ยังไม่ขึ้น
มึงมาอยากจะแนวดอก น้ำมูบ่
สีแดงมันทิ้งเพื่อนไปเลย
ฮึฮึ
โทษสีเหลืองไม่โหวต
อืม
เออเพื่อนไม่ก็พิมพ์บอก
ไปเอาเปียกอ่ะ
โอ้ย
มึงไม่โหวตมั้งวะ
โหวตไม่ติด
ที่มึง
เออรู้แล้วไอ้หนุ่ย เฮ้ย quest เต็มเฉยเลย
ฮะ
อ่าฮะ
กูไม่ได้ตั้งใจ
หาเบิ้งให้ยาย
มือกูลั่น
พ่อได้อยู่ดอก ไปแกงบ่
ใครอยากกิน
เอานี่นี่เอา
ไอ้สีแดงคือคนแฮก
หักไปตื้มกัน
เพิ่นสิมาบ้านเพิ่นบอกว่า มีปลาร้าสับมา กันเลย
หาถุง
เฮ้ยทำมันบนดิ
ถุงหิวให้แล้วเนี่ยหาม
กูไม่ทำ
นั่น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 
แล้วจะทำไม
นั่นน่ะถุงกระโปง
ได้นะกูจะโหวตมึงทิ้งตลอดทุกเกมเลยทุกตาด้วย
เครื่องเครื่อง
เหลือของมึง
นี่แล้ว หาให้เราเนี่ย แกงแหนงมันน่ะแซ่บมันเศร้าเขาหักออกมาล่ะ
ไปเลี้ยวเพิ่นสับมันจริงเพิ่นว่า
หักให้ยายแน่นั่นที่รอโอ่งน้ำมุ่น
เตอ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 
คนหัวไม่เห็นมันนั่น
เตอเตอ เอ้ยหรือว่ากูต้องเปลี่ยนชื่อวะ
เหลือของมึง
ข้างหลังอะบ่อืดดอกหาเบิ่งเอา
อ้าวเฮีย
<laughs>
ที่รอโอ่งน้ำเห็นบ่
วันนั้นจำได้ว่าชื่อเนี้ยทำให้กูได้เป็น impostor รัวๆเลย
รอ รอหมองเปิดช่องอ่ะ
กลัวเลยนะ
ชื่อเนี้ยทำให้กูเป็น impostor เอาเอาน้ำมาเลขห้องมา
เอา
A Z Q
หนาหนาวกับที่เขาตัวเป็นเทวดา
แล้วก็
A B X F B I
แล้วก็ เอฟ
ชื่ออะไรเนี่ย
บี ไอ มาแล้ว
ย่างอ้อมไปทางหลังได้
JZS TV ไง ชื่อมงคล
โอ้แม่พ่อแม่
ชื่อ
อืม
ขายได้เบิดเลยล่ะ
กาก
เอามานะกูได้เป็นสิบรอบรวดอะ
ทุบทุบเอาไม่ยายสอน
ไม่ถึงไม่รั่วเลย
แต่ได้มามาไม่ได้เป็น แล้วก็ตัวกูได้เป็นสิบตา
ไม่ถึง
อืม
เริ่มเลย ตึนตึนตึน
เล่นไม่ถึงเก้าตาเลยครับมัน
เริ่มเลย
เริ่มแล้วหนู เฮ้ยต้องใส่หัวป้ายดิ ไม่หัวโผล่
อืมกูต้องใส่หัวลูกโป่งถึงจะได้เป็นบ่อย
ดูการ
โอ้โหกูได้เป็นบ่อยมากเลยอ่ะ
รัด อย่างนี้กันเลย
อย่าบ่นนะสัตว์
นั่นแหละ
โอ้
มาก่อนเลยแล้วว่าใครเนี่ย ศูนย์เจ็ดหกเจ็ดสี่
เออสิบแปดวิทันไหมเอาทัน
โอเคกูแก้เอง
<laughs> แต่วันเซิร์ฟนี่ พี่บาสจะเปิดโปรโชว์นะเด็กๆก็เอา
ฮะ
<laughs> Self report
กูเดินไปรูดบัตรเลยเมื่อกี้บุ้งห้องรูดบัตรเลย ใครวะ
มันก็มึงเป็น
ฮะ ไม่นะ อยู่ห้องรูดบัตร
อืมอืมอืม
หมวกสีแดงไม่ชอบโทษ เอ้ยแต่คนละคนนี่หว่าสีแดงนั้นสีแดงอันนั้นออก กูไม่ได้เป็นนะเว้ย จะโทษกูอย่างนี้ไม่ได้นะ
มันพิมพ์เป็นวะ กูเชื่อใจสีแดงวะ
เอ้าได้นะ
เดี๋ยวกูจะทดสอบดูก่อนนะ
ไอ้สีแดง สีแดงโดนได้ไงวะไอ้บ้าขนมกู กินหมดเลยเหรอ โอ้เหลือแค่เนี้ย
อ้าฮ่า อ้าฮ่า ไม่น่าเชื่อใจมึงเลย กูวิ่งแล้ว มันซ่อมน้ำบนดีกว่าด้านล่างดีกว่า ซ่อมน้ำบนดีกว่า
ไอ้หนูไป
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ พี่ตุ๊กน่าจะเป็น
พี่ตุ๊กน่าจะเป็น <laughs> ใครตุ๊กวะ
เอาสีผ้าเครื่องทางหัว
ใครคือตุ๊ก อะไรของเขา
ผ้า
จะสื่อหมายอะไรจะสื่อจะสื่อสื่อควายอะไรนักหนา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้ควายเฮ้ยคนเยอะไอ้บาส
หืม
คนอยู่เยอะมันก็ดูดิ
กี่คนวะ
จะล้างน้ำมึงพ่อมึงไม่
กระบื้อ
อุ้ยอุ้ยสีแดงต่อหน้าต่อตาเลย
พิมพ์เลยดิ
ไอ้ดี
วันนี้เป็นวันนั่นเป็นวันอะไรอะวันที่ต้องใส่หน้ากากนี่ถึงจะได้เป็นบ่อย จงเอาสีนั้นกลับมาซะ
ไอ ดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำไมกูชื่อว่า JZS TV ไม่ค่อยได้เป็นวะ ชื่อมงคลเลยนะโว้ย
สีแดง
ซื่อสุดดังที่สุดในโลก
ถ้าเกิดถ้าเกิดสีขาวไม่เชื่อกูจะเตะสีขาวออก
อืมอืม
ไอ ดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
พิมพ์นี่ว่าเลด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 
ถึงแล้ว
อย่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลดเลดเลดก็พอ
นี่สีแดงไม่โหวตดูเอานะ
เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์เตะมันออกไหม อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
อย่างนี้นะสีขาวเชื่อใจกู ไม่เชื่อใจกูโหวตไม่ออก คือฆ่ามึงต่อหน้ากูเลย
อะไรคือด่าไม่ดีด่าไม่ดี อะไรอ่ะ อะไรคือด่าไม่ดี
เป็นหนึ่งทีมอะไรไม่เคยเข้าใจ
เออหน่วยพิมพ์อะไรไม่เคยเข้าใจอ่ะคือไปเรียนหนังสือมาใหม่นะ
ผู้ใดดูแกล่ะ
หัดอย่าอ่านหนังสือเยอะๆจะได้ไม่ต้องมา แกะคำอยู่เนี่ย
โอเคบาสไม่ได้เป็นกูไม่ได้เป็นหรอก
อย่าโม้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 
ไม่ได้เป็นให้
โหวตแม่งเลยโหวตสีดำ
ไม่ได้เป็นเนี่ย
ทุกคนครับ black black
มันถ้าเกิดไม่ได้เป็นคุณเนี่ย
นี่ยังกลัวอีกว่า
เอาเป็นล่ะ
มาดีมาดีมาดี มาดีมาดี อ่ะเฮือกูหลุด จึบปล่อยปั๊บอ่าฮะ
สีขาวหาย
อ่าฮะมีคนปิดอ้อสีดำ เบื่อกูโดนสีดำข้าวอ่ะ
อืม
ฮึฮึฮึ
สีแดงกับสีขาวใครทุกคนต้องเป็น
แดงอยู่ดอก ขอไปยานั่ง
ฮึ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 
มันจะเป็น ซี ซี ที วีเป็นเอง
ลน ฮ่าฮ่า
เกิดเล่าตัว
แมมเดดกูรู้ว่าใครเป็นสีจีดจีด เจ้า
แดดีแดดี แดดีแดเฮ้ยสีแดงอยู่กู
ไอชุกเป็น
ปล่อยเข้ามา สีแดงไอ้บ้าสีแดงมันฆ่ามันฆ่ากูที่ห้องกล้อง กดปุ่มซะ
อืม
บัวไม่ได้ไป
nice
พิมพ์ไปเลย ไอ ดี ไอ ดี พิมพ์ไป
Brain I see
คือ
hell yeah.
อ่าไอ้สีขาวอ้อ
เตะสีขาวออกจบ
ไม่
เตะสีขาวออก
ไม่อะ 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 ไอ้ฆาตกร
เรื่องงงอย่างนี้ต้องโดนเตะออก มันไม่เหมือนไม่ไม่รู้ภาษาอังกฤษ
รอก่อนดิ รอคนคนสัก เจ็ดคนละกัน
บึ้มออกภาษาสีขาว
โอ้ยเชี่ยอะไรออกแบบนี้แม่งน่าเกลียด
มันดีมันไม่ไว้ใจมึงอะ
น่ะมันออกตามเพื่อนไปแล้วน่ะ
ช่างมัน ไม่สนอ่ะกินทั้งหมด
ไม่ไม่สน
ไม่กินอ่ะโอเค ไม่กินใช่ไหม
ไม่แดก
อืมแล้วทำไม งั้นกูจะเอาไปให้หมา มึงกลับได้แล้วเที่ยคนมันเยอะ มึงไม่เคย stream ถึงหนึ่งชั่วโมงเหรอ
เคย
ให้กูดูละ ฮึ
จะดูปะล่ะ
ถ้าเกิดไม่ถึงก็ปิดเน็ตไม่ต้องมามึงกลับเลย
วันนั้นเกือบถึงหนึ่งชั่วโมงอยู่แล้วแต่แก
ไม่ถึงห้าสิบไม่ถึง
แก แกดันปิดเน็ต
ไม่ถึง อย่าคิดว่ามันไม่ถึงมันไม่ถึงไอ้สัตว์อย่าคิดว่า
แกดันปิดเน็ต รวมๆกันก็ได้หนึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้ว
บาสมาเป็นฝาแฝดดิ
ไม่โว้ย
ใส่หมวก
กูไม่ใช่แฝด
ถ้าเกิดมึงไม่ใส่มึงร้าย
กูไม่ใช่แฝดนะโลก
กินหมื่นดีกว่า
แล้วมึงจะโอ้โห แล้วกูจะเล่นอะไรเนี่ย เข้ามาเร็วเดี๋ยวกูหลุด อ้าวกูหลุดเลย เฮ้ยโชค
อะไร
เข้ามาดิ
ไม่
ไม่เล่นเลยเหรอ
อืม
ทำไมวะ
น่าเบื่อ
ก็ได้
ร้อนด้วย
ไปละเฮีย
เฮ้ยมีเรียบแหล่ ว้าว
มีเดียมดำ <laughs> มีเดียมดำ เนื้อมีเดียมดำนะครับ
เอ้ยเขาไม่ร้อนมือหน่อยวะ
ไม่ร้อนนี่ก็ใส่ถุงมือไง
มืออย่างนี้มันน่าร้อนมันสมควรร้อนนะเว้ย
มันจังได จากไปบ่แล้วเว้ย
ครับ
เออ ที่นอนเขาหัวที่นอนเขาจะไปขาไปขึ้นไปโน่น
ครับผม นอนผิดด้าน อ่าฮะไอโชคคือฆาตกรไอโชคนั่นแหละไอโชคนั่นแหละไอโชคคือฆาตกร ผมจะซื้อชุดทุกชุดให้ได้เลยราคามันก็ถูกนะ ผมได้เป็นอะไร ขอลอง ขอลองได้เป็นสักทีเถอะ โอเคครับ ผมได้เป็นฆาตกรครับตานี้โหสุดยอดเลยนะครับ สมกับเป็น JZS TV เอามี quest สาม quest เอง แบตเหลือสามแล้วกู ถือดื้อดืน
ปลาอยู่ในหม้อ
เบเกตเบเกรสขอร้องโหวตมันโหวตมันโหวตมัน มันเป็นเกมอะไรวะ
หนึ่งปลา
โอ้โหกินได้ไงวะ
แกงปลามาแล้ว
ถือดึงถือดึง
ปลาทอดมันไทย เดินมาเอามาให้
โอ้ยมันเฮ็ดเอง
อะไร
แกงปลา
โอ้ย
มา
ประกาศแล้วเมื่อกี้พระเจ้าเนาะ
ต้องได้เป็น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 
เตียง
โอ้เชิดโอ้เชิดขอลองขอลองโอ้ยไม่เคยได้เป็นเลย
เฮ็ดแล้วบ่ ฮะพี่คะ
ทำไมโอ้โหเจอแฮกแล้วฮะเริ่มมาแม่งก็ปิดประตูได้
ไม่แค่ เลยตัดใหม่เอ้ยตัดเหล็กทาสีไว้
เนี่ยแฮกขังไว้ฮะแล้วก็ทีนี้ก็จะปิดไอ้นั่นนะจะปิดไฟมันก็ปิดอะไรเนี่ยแหละ
ก็ใส่เสื้อแขนยาว
ได้ไปโรงเรียนตื่นแต่ไม่พูดหรอก
อืมในใน
ได้ได้เครื่องมาอีกวะ นอนนะ
อาการว่าปลาแดกบ่ค่อยแซ่บคือจังดอกที่แล้ว
เกิดที่การแซ่บ
ปลาแดกบ่ค่อยแซ่บ
ค่าหลาย
ใส่
เห็นว่าเป็นยัดตี
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บพี่ไอ้
มาเขาไว้กำลังมาเป็น
ตั้งให้อีเตยอีเตยไปเอาพริกป่นใส่อีกมันว่า
เออว่า
มันบ่ค่อยเผ็ด
มันว่าเผ็ด
เออ
สีเขียวเป็น
เราว่าบ่เผ็ดเราก็เลยไปอันนี้ให้
เพื่อ
สีเขียวเป็นสีเขียวโหวต
ประการก็บอกว่า
สี่สิบต่อศูนย์
แม่ไปอยู่ว่าซั่น
เอาโชคเอา
อาบน้ำ
ไม่ เขาไม่ใช่ฆาตกร
อาเมน
แล้วเขาปิดประตูยังไง ผมเจอแฮกครับ
นอนอยู่นอนกินเอาจบเอ้ย
ข้าจะให้
กูจะนั่งกินนี่แหละ
ไอ้อ้วนจะก่อนนะ
ว้าแล้วว่า
ไม่เป็นไรครับ
วันสี่สิบแปดศูนย์
ให้ตายสิ ขอบใจนะ ขายจะเป็นอะไร อาการเก่าๆมันกำเริบขึ้นมาอีก ขอโทษด้วย ถ้าข้าพูดอะไรที่แสลงใจเจ้า ไม่ใช่เพราะเจ้า ไม่ใช่
ลองฉีกดูนะครับ ร้อนมากๆเลยนะครับ
อือหือโอเค
ไม่ได้
เฮ้ย ได้เอเคมังกรคุ้มนะ เด่นบอกถ้าเกิดมีของแล้วแม่งจะเปิดได้เพชรเลย
เพลงอะไรวะ อยากฟังเพลงนี้ต้นฉบับเหรอ หืม
ตัวอย่างแค่ตัวอย่าง
อืมเบอร์ เบอร์เบอร์ขึ้นมา
อ่ะมาเนี่ย
คนแก่เล่นเก่งที่สุดในฟรีไฟ
ไอ นี่ไงพี่ดีม อ้าวเอาร้อยกว่าคนอ่ะ
เจ้าดูแลข้าทั้งคืนเลย
เคยมาทักกันมาห้าร้อยกว่าคนด้วยนะโคตรแหลกเลย
ข้า กำลังคิดอยู่นะ
ใช่ป่ะ
แต่พี่ก็ตาย
เหรอ
อืม
เรื่องอะไร
ที่เราตายแล้วแหละ
แม่งก็รีบวิ่งเกิน
หลายเรื่อง ส่วนใหญ่คือเรื่องชื่อเจ้า คิดว่าข้าได้ชื่อให้เจ้าแล้ว เจ้าพูดเหมือนชื่อนี้ลอยอยู่บนฟ้าอย่างนั้น
อืมอืม
ใช่ เห็นกลุ่มดาวนี่ไหม ข้ารู้จักดาวนั้นดี มันเรียงตัวเป็นรูปอะไร อืม มังกร ใช่ ชื่อกลุ่มดาวเดโค
อ้าวมา
มังกรเป็นภาษาของปราชญ์ งั้นแทนที่เจ้าจะเรียกข้ามังกรเจ้าก็ใช้คำเดียวกันในภาษาอื่น
ปกติเขาก็รีบอยู่แล้วนะแม่งเขารีบยิ่งกว่าเดิมห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เจ้าพูดถูก มันงี่เง่า ไม่ มันเป็นเกียรติที่ได้ตั้งชื่อตามกลุ่มดาว จริงเหรอ ขอบคุณ
ดูไม่ได้ดูไม่ได้
เรโค เรโค
พอละ ไม่สตรีม ทำไมภาพมันดูการ์ตูนการ์ตูนวะ เขาปรับเหรอ